안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตเรื่องราวปังๆของลิซ่า เริ่มกันที่เรื่องนี้เลยดีกว่ากับบทสัมภาษณ์นะครับของ ELLE ไต้หวันนั่นเองที่ลิซ่าเนี่ยขึ้นปกแบบสวยปังสาวเซลีนเลิศเวอร์ มีบทสัมภาษณ์บางส่วนนะครับถูกเปิดเผยออกมากับความปังของลิซ่าและการตอบคำถามที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ยกให้ลิซ่าเนี่ยเป็นสาวที่เลิศแบบตัวแม่เลย ทาง ELLE ไต้หวันเขาก็บอกว่าจาก Blackpink ลิซ่าสาวหน้าม้าสู่การยืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของโลกในตอนนี้ ไม่ได้แบบว่าลิซ่าเนี่ยไปปีนเขานะครับทุกคนแต่หมายถึงว่าความปังของลิซ่าบารมีในตอนนี้ในวงการเนี่ยคืออยู่ในจุดสูงสุดแล้ว กับความคิดบวกของลิซ่านะครับทัศนคติที่ดีทุกการสัมภาษณ์ของลิซ่าเนี่ยเราจะได้คำตอบที่ทำให้คนอ่านแล้วเนี่ยใจฟูขึ้นมาเสมอเลย ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ลิซ่าก็ได้พูดถึงที่โคเชล่านะครับบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเวทียิ่งใหญ่กว่าเดิมมากๆทำให้รู้สึกประหม่ามากขึ้น แต่ว่าความประหม่านั้นเนี่ยมันเป็นความประหม่าในเชิงของอารมณ์ดีนะครับลิซ่าเนี่ยก็พูดไปหัวเราะไป และลิซ่าก็บอกว่าอยากทำให้ทุกคนเนี่ยปลื้มนะครับกับการแสดงบนเวทีหลักในครั้งนี้ อยากให้ทุกคนเนี่ยสมกับความคาดหวังที่มารอดู อยากจะให้ Blink ได้เห็นว่า Blackpink เนี่ยน่าภูมิใจมากขนาดไหน และก็บอกว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีโคเชล่าแบบนี้แถมลิซ่าเนี่ยยังพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของการโชว์ด้วยนะครับว่าทุกคนนั้นเนี่ยมีส่วนในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักแม้กระทั่งแสงไฟเนี่ยก็เป็นคนเลือกเองนะครับว่าอยากจะใช้ไฟสีไหน แสงแบบไหนให้เข้ากับโชว์เดี่ยวของแต่ละคน นี่คือประสบการณ์ใหม่ของลิซ่าเลยนะครับที่พิเศษแล้วก็น่าสนใจมากๆ กับการแบ่งโชว์เดี่ยวของ member เนี่ยให้เท่ากัน เลือกสีที่ตัวเองต้องการแล้วก็ตั้งใจทำการแสดง รับผิดชอบในส่วนของใครของมันได้อย่างเต็มที่ แถมยังพูดถึง World Tour ด้วยนะครับบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องลิซ่าบอกว่าเหมือนทำโปรเจกต์ระยะยาว และในวันสุดท้ายที่เป็นการปิดจบที่กรุงโซลเนี่ยลิซ่าบอกว่าตอนตื่นมารู้สึกโล่งใจมากๆ แต่ก็รู้สึกเสียใจไปพร้อมๆกัน ประมาณว่านี่เนี่ยเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายแล้วของ World Tour Born Pink ในครั้งนี้ ดังนั้นเนี่ยลิซ่าก็เลยรู้สึกเสียใจนะครับ แต่ว่าเป็นความเสียใจที่แบบรู้สึกดีด้วยที่โชว์เนี่ยจบลง แล้วก็ผ่านมันมาด้วยดีทุกอย่างทุกประเทศทุกเมืองลิซ่าบอกว่าในวันสุดท้ายเนี่ยประทับใจมากๆกับการได้นั่งรถเข้ามาให้ใกล้แฟนคลับมากยิ่งขึ้น และก็พยายามมากๆเลยในการจำหน้า Blink ทุกคนให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเห็นแฟนๆร้องไห้ลิซ่าเนี่ยก็จะมีน้ำตาซึมเหมือนกันลิซ่าบอกว่ามันตลกมากเลยที่พวกเราเนี่ยร้องไห้ไปแล้วก็บอกกันนะครับในกลุ่มในวงเนี่ยบอกว่าอย่าร้องอย่าร้อง แต่ก็พากันร้องไห้อยู่ดี น้ำตาก็ซึมออกมา แต่ว่ามันเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับที่ร้องไปพร้อมๆกับแฟนๆ นอกจากพูดถึงโคเชล่าแล้วก็ World Tour แล้วเนี่ยลิซ่าก็พูดถึงสไตล์ของตัวเองด้วยนะครับว่าในตอนที่ทำงานเนี่ยลุคของลิซ่าก็ยังคงเป็นตัวของลิซ่าเอง และในการใช้เวลาว่างต่างๆ พักผ่อนเที่ยวลิซ่าเนี่ยก็เป็นตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลุคทำงานแล้วก็ลุคในการพักผ่อนยังไงก็เป็นลิซ่าอยู่ดีคือคิดมาแล้วนั่นเองนะครับลิซ่าบอกว่า ไม่คิดเลยที่จะแยกตัวเองออกจากสถานะต่างๆ เพราะยังไงลิซ่าก็คือลิซ่า และเมื่อไหร่ที่ลิซ่านั้นเนี่ยรู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจ กดดันต่างๆเนี่ยก็จะรีบกลับบ้านทันที เพื่อไปกอดน้องแมวน้องหมาที่ลิซ่ารัก เหมือนไป save พลังมานะครับ ไปแบบไปชาร์จพลังใจ และลิซ่าเนี่ยก็ยังบอกว่าการแก้เครียดที่ดีก็คือช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะจะทำให้ลิซ่าเนี่ยรู้สึกแบบว้าว ฉันได้ปลดปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ใครเป็นเหมือนลิซ่ากันบ้าง ช็อปแล้วหายเครียดก็คอมเมนต์มานะครับ ในตอนนี้ World Tour จบลงแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยเขาก็มีการตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันว่าอยากใช้เวลาเนี่ยอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น อยู่กับ member ให้เยอะขึ้นด้วย และก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เช่น การเรียนรู้ภาษานะครับลิซ่าบอกว่าอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสมากๆเลยในตอนนี้บางคนเนี่ยอ่านมาถึงตรงนี้ก็แบบ เอ๊ะ ลิซ่าเนี่ยอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสเอาไว้คุยกับใครนะ เป็นหนุ่มคนไหนหรือเปล่า ลิซ่าเฉลยเลยนะครับว่าเหตุผลที่อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสก็เพราะว่าหลานชายพูดไทยไม่ได้นั่นเอง แทบจะพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวเลย ก็เลยอยากจะคุยกับหลานก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสและทุกๆการ World Tour เนี่ยลิซ่าก็จะพยายามเที่ยวทุกครั้งนะครับที่มีเวลาว่างเพราะว่าจะได้พักผ่อนไปด้วย อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องเครียดกับงานมากจนเกินไป เป็นวิธีที่ทำให้ลิซ่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองได้หยุดพักแล้วก็ได้ชาร์จพลังเต็มที่ทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งหัวใจนั่นเอง และก็ปิดท้ายด้วยคำคมกะละแมของลิซ่านั่นเองนะครับทุกคนก็คือลิซ่าบอกว่าแค่เชื่อใจตัวเองเนี่ยทุกอย่างที่ถ่ายทอดออกมาก็จะดี ทุกคนเชื่อในตัวเองและไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดของใครนะครับ เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้เชื่อมั่นในความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง ไม่มีใครเนี่ยจะสามารถล้มคุณได้แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นการแปลบทสัมภาษณ์คร่าวๆของลิซ่าที่แฟนๆเนี่ยแชร์กันอยู่ในตอนนี้นะครับ มีหลายเรื่องราวมากๆเลยตั้งแต่เล่นคอนจนถึงความรู้สึกของลิซ่าแล้วก็การพักผ่อนนะครับ รวมไปถึงเป้าหมายที่ลิซ่าอยากจะทำหลังจากที่ทัวร์คอนจบลง แล้วก็มีเวลาว่างมากขึ้นในช่วงนี้ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ